สวัสดีค่ะ มาพบกันในช่องปุ๊กกี้สาวไทย ในชนบทประเทศเยอรมันนะคะ มานั่งมุมเดิมอีกแล้ววันนี้ก็เป็นมุมสงบ ลูกชายไปโรงเรียน เป็นเวลาเหมาะที่เราจะมาทำคลิปแล้วก็อัปเดตสภาพอากาศด้วยนะสำหรับประเทศเยอรมันช่วงนี้อย่างที่บอกเป็นช่วงของฤดูใบไม้ร่วง ข้างนอกมันก็จะมีอากาศที่เย็นแต่บางวันก็มีแสงแดดวันนี้มีแสงแดดนะคะ มันก็เลยแบบทำให้บรรยากาศแบบดูสดใส แล้วมานั่งมุมตรงเนี้ยเราก็มีเรื่องราวดีๆสำหรับผู้หญิงไทยที่เขามีประสบการณ์นะอยู่กินกับสามี 27 ปี แล้วเขาได้รับความยุติธรรมไหมในการที่สามีเขาเนี่ยเจ็บป่วยแล้วก็อยากจะฝากฝังถ้าเกิดเขาไม่อยู่เนี่ยเขาอยากจะพูดถึงพินัยกรรมแล้วก็แบ่งสัดส่วนให้กับเมียไทยแล้วก็ลูกติดของเขา อันนี้เราว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ แล้วผู้หญิงไทยคนนี้ก็ถือว่าโชคดี เพราะสามีเขารักจริง และเขาก็อยากจะเรียกลูกทั้งหมดมาเพื่อที่จะแบ่งทรัพย์สินหรือส่วนแบ่งต่างๆที่ควรจะได้รับ เราว่าอันเนี้ยถือว่าโชคดีนะ แล้วผู้ชายคนนี้เขาก็อย่างที่บอกมีสมบัติมีเงิน แล้วเขาอยากจะแบ่งให้ลูกเขาเขาก็จะมีลูกสองคน ผู้หญิงกับผู้ชายเขาก็บอกว่า อันนี้คือตกลงกันเองก่อนนะ ก่อนที่จะใช้ทนายสู้กันตามกฎหมายอย่างที่บอก ถ้าตามกฎหมายก็ถ้ามีลูกคนหนึ่งเมียคนหนึ่งก็50-50 แต่ถ้าเขามีลูกสองคนหรือเราตกลงกันเองมันก็ไปไม่ถึงทนายเราสามารถที่จะไกล่เกลี่ยกันได้ อันนี้เป็นข้อดีของผู้หญิงคนนี้ที่เธอกล้าพูดนะคะ ผู้ชายคนนี้ก็เลยบอกว่าจะแบ่งทรัพย์สินเงินทองเนี่ยให้ลูก30ลูกสองคน30 30แล้วก็เมีย40เมียก็ถือว่าโอเค แต่หนึ่งสิ่งที่เธอไม่โอเคแล้ว <coughs> แล้วเธอกล้าที่จะพูด เพราะในประเทศเยอรมันอย่างที่บอกเขาจะชอบเขียนพินัยกรรมแบบให้เมียไทยเนี่ยอยู่ที่บ้านได้ เพราะว่าเขาจะไม่ขายบ้าน แต่ให้เมียไทยเนี่ยอยู่ที่นี่ได้จนตลอดชีวิต แต่ไม่มีสิทธิ์ที่จะขายบ้าน จนกว่าเมียไทยจะตายแล้วบ้านก็จะตกเป็นของลูก แต่ผู้หญิงไทยอย่างที่บอกเธอไม่ได้มีลูกกับฝรั่ง ถ้าสามีไม่อยู่คุณคิดว่าคุณจะอยู่ต่อไหม ถ้าเป็นเรา <laughs> เราก็คิดว่าเราคงจะไม่อยู่ต่อ เราคงจะกลับไปอยู่กับญาติพี่น้องที่ประเทศไทยใช่ไหม ผู้หญิงคนนี้ก็เลยมีความรู้สึกว่ามันไม่โอเคกับเธอ เธอจึงพูดกับสามีของเธอใหม่อีกครั้ง เธอก็เลย ปรึกษากับสามีเธออีกครั้งหนึ่งว่า ถ้าเกิดคุณเนี่ย ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว แล้วฉันอยู่บ้านหลังใหญ่คนเดียวเนี่ย ให้ฉันอยู่ที่นี่จนตาย แล้วคุณคิดเหรอว่า ฉันจะไม่ได้รับความกดดันแล้วฉันไม่มีคุณ ฉันก็คงจะไม่อยู่ที่นี่ ให้คุณเปลี่ยนพินัยกรรมใหม่เถอะ ก็คือส่วนที่บ้านเนี่ย ก็ให้ขายไปเลยแล้วแบ่งเป็นสัดส่วนกัน จะดีกว่า เพราะฉันคิดว่าถ้าไม่มีเธอแล้ว ฉันก็คงจะกลับประเทศไทยคงไม่มาอยู่บ้านนี่ หรือถ้าฉันอยู่ก็อาจจะได้รับความกดดันหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะสุดท้ายฉันก็จะไม่ได้อยู่ แต่สามีเธอเข้าใจ แล้วผู้หญิงคนนี้ก็กล้าพูดไง ไม่คิดว่าผู้ชายจะบอกว่าเธอมันเห็นแก่เงินอยากจะขายบ้านที่มันเป็นทรัพย์สมบัติของฉันที่ ฉัน สร้างมาตั้งแต่หนุ่ม คือ ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้คิดอย่างนั้น เขาก็คิดว่าให้มัน เรียกว่า ให้มันดีกับเธอไง เพราะว่าถ้าอยู่ไปก็ไม่ได้อะไร แล้วสามีเธอก็เข้าใจ ก็เลยบอกลูกชายลูกสาวว่า ภรรยาฉันเขาอยากจะขายบ้านแล้วแบ่งกันเลย จะโอเคไหม ลูกสาวลูกชายก็บอกว่าโอเคเลย เพราะคนที่เนี่ย ถ้าเกิดพ่อเขาไม่ได้อยู่ที่บ้านส่วนมากเขาจะไม่อยู่บ้านพ่อแม่เขาจะไปอยู่กับเมียเขาจะไปใช้ชีวิต อย่างที่เราเห็นอยู่บ้าน คนแก่หรืออะไรที่เราไปทำงานช่วยเขาเนี่ย ส่วนมากบ้านหลังใหญ่เขาอยู่คนเดียว ลูกเต้าไม่อยู่ไปที่อื่น ถ้าเกิดเขาตุยหรือเขาเสียชีวิตเนี่ย บ้านหลังนี้เขาต้องขายแน่นอน เพราะไม่มีใครหรอกที่เขาจะมาอยู่บ้านของ พ่อแม่ เพราะว่าลูกเขาเมียเขาอยู่ที่เมืองอื่นอยู่ ที่อื่นเขาไม่มาอยู่แน่นอน สุดท้ายเขาก็ต้องขาย ผู้หญิงไทยคนนี้ก็เลย ถือว่าแกฉลาด ก็เลยตกลงว่าขายบ้าน ไม่ต้องมาเขียนพินัยกรรมว่าให้ผู้หญิงไทยอยู่จนตลอดชีวิต โดยที่ไม่มีใครสามารถไล่ออกได้ ไม่ต้อง อันนี้เป็น แนวคิดที่ดีใครที่กำลังจะมีสามีเกษียณแล้วเขาป่วยเจ็บออดออดแอดแอดแล้วเขาก็มีลูกมีเต้า แล้วถ้าเขาเกิดเขียนพินัยกรรมอย่างเงี้ย บ้านเนี่ยเธออยู่จนตลอดชีวิตเราก็สามารถที่จะพูดขึ้นมาได้ ว่าถ้าไม่มีเธอแล้วฉันก็คงไม่อยู่ แล้วสิ่งที่ฉันให้เธอขายบ้านเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ฉันก็ดูแลเธอ ฉันก็น่าจะมีทุนสักก้อนหนึ่งไปอยู่ประเทศไทย เพราะฉันก็คงไม่มีใคร เขาก็จะเข้าใจ อันเนี้ย เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะ สรุปสุดท้ายเนี่ยการพูดถึงพินัยกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราบอกเหตุผลให้เขาเข้าใจเนี่ย เราก็จะสบายใจ เขาเองก็จะสบายใจ ญาติพี่น้องเขาก็จะโอเคกับเรา อันเนี้ยถือว่าดีมากๆ สุดท้ายเช่นเคยนะ ก็อยากจะขออวยพรให้กับใคร หลายๆคนที่จะมาใช้ชีวิตในต่างประเทศ ให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งเอาไว้เนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย